สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายงานผลการดำเนินงานสถานศึกษาส่งเสริมความปลอดภัย โรงเรียนเสอเพลอพิทยาคม ภายใต้นโยบาย เรียนดีมีความสุข ของกระทรวงศึกษาธิการ การสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยในสถานศึกษา ถือเป็นภารกิจสำคัญอันดับแรก ที่จะนำไปสู่การพัฒนาผู้เรียนอย่างมีคุณภาพและยั่งยืน โรงเรียนเสอเพลอพิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุดรธานี ได้ตระหนักถึงความสำคัญดังกล่าว และได้ขับเคลื่อนการดำเนินงานสถานศึกษาส่งเสริมความปลอดภัย หรือ Safety Promotion School อย่างเป็นรูปธรรมและต่อเนื่อง โดยมีผลการดำเนินงานตามตัวบ่งชี้ความสำเร็จดังต่อไปนี้ ตัวบ่งชี้ที่ 1 การจัดตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน โรงเรียนได้ดำเนินการจัดตั้ง คณะกรรมการดำเนินงานโรงเรียนส่งเสริมความปลอดภัย ประจำปีการศึกษา 2567 โดยองค์ประกอบของคณะกรรมการ สะท้อนถึงการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนอย่างแท้จริง นำโดยผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรกุมภวาปี กำนันตำบลเสอเพลอ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเสอเพลอ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล พร้อมด้วยผู้แทนผู้ปกครอง ผู้แทนครู และผู้บริหารสถานศึกษา คณะกรรมการชุดนี้ทำหน้าที่กำหนดนโยบาย วางแผนและกำกับติดตามการดำเนินงานด้านความปลอดภัยของโรงเรียนอย่างใกล้ชิด ตัวบ่งชี้ที่ 2 การกำหนดเป้าหมายและแผนการดำเนินงานระยะกลาง เพื่อให้การดำเนินงานมีทิศทางที่ชัดเจน โรงเรียนได้จัดทำแผนกลยุทธ์ระยะ 3 ปี พ.ศ. 2567 ถึง 2569 ซึ่งเป็นผลมาจากการวิเคราะห์สถานการณ์ และบริบทความเสี่ยงอย่างเป็นระบบ ผ่านโครงการสำรวจและวิเคราะห์ภัยในโรงเรียน โดยเปิดโอกาสให้นักเรียนและบุคลากรได้ร่วมกันประเมินความเสี่ยงใน 4 กลุ่มภัยหลัก ผลการวิเคราะห์ชี้ให้เห็นว่า ภัยจากอุบัติเหตุ และภัยจากผลกระทบต่อสุขภาพทางกายและจิตใจ เป็นประเด็นที่มีความจำเป็นเร่งด่วนสูงสุด ข้อมูลดังกล่าวได้กลายเป็นฐานสำคัญในการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และยุทธศาสตร์การพัฒนาสถานศึกษาปลอดภัย ที่ตอบสนองต่อความต้องการที่แท้จริง ตัวบ่งชี้ที่ 3 การจัดทำแผนงานประจำปี จากแผนกลยุทธ์ระยะกลาง ได้ถูกนำมาจัดทำเป็น คู่มือการดำเนินงานสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปีการศึกษา 2567 ซึ่งได้บูรณาการโครงการและกิจกรรมด้านความปลอดภัย เข้ากับแผนปฏิบัติการประจำปีของโรงเรียนอย่างเป็นระบบ ครอบคลุมขอบข่ายการดำเนินงาน 3 ด้าน ได้แก่ การฝึกฝนให้ความรู้ด้านความปลอดภัย การจัดการด้านความปลอดภัย และการประสานงานและสร้างเครือข่าย ตัวบ่งชี้ที่ 4 การปฏิบัติกิจกรรมตามแผนงานประจำปี ตลอดปีการศึกษาที่ผ่านมา โรงเรียนได้ขับเคลื่อนกิจกรรมตามแผนอย่างเต็มศักยภาพ ด้านการจัดการความปลอดภัย มีการดำเนินโครงการปรับปรุงอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อม ตรวจสอบระบบไฟฟ้าและอุปกรณ์ดับเพลิงให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้ ติดตั้งกล้องวงจรปิดในจุดเสี่ยง และดำเนินโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนครบ 100%ด้านการฝึกฝนให้ความรู้ ได้จัดโครงการอบรมส่งเสริมเยาวชนขับขี่ปลอดภัย โดยร่วมมือกับสถานีตำรวจภูธรกุมภวาปี และสำนักงานขนส่ง ดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาว เพื่อป้องกันยาเสพติดและภัยไซเบอร์ และจัดกิจกรรมซ้อมแผนเผชิญเหตุอย่างสม่ำเสมอ ด้านการประสานงาน มีการจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU กับภาคีเครือข่ายอย่างเป็นทางการ และดำเนินโครงการตำรวจรักโรงเรียน เพื่อสร้างเครือข่ายการเฝ้าระวังที่เข้มแข็ง ตัวบ่งชี้ที่ 5 การรายงานผลสัมฤทธิ์ ภายหลังสิ้นสุดทุกโครงการ ได้มีการสรุปและรายงานผลการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ ผลสัมฤทธิ์เชิงประจักษ์ที่สำคัญอาทิ นักเรียนกลุ่มเป้าหมายสามารถสอบผ่าน เพื่อรับใบอนุญาตขับขี่ได้ครบ 100%สถิติอุบัติเหตุและการทะเลาะวิวาทภายในโรงเรียนลดลงอย่างมีนัยสำคัญ และผลการสุ่มตรวจสารเสพติดในนักเรียนกลุ่มเสี่ยงไม่ถึง1% ผลสำเร็จเหล่านี้ได้ถูกรวบรวมเป็นรายงานสรุปผลการดำเนินงานโรงเรียนส่งเสริมความปลอดภัย เพื่อเสนอต่อคณะกรรมการและหน่วยงานต้นสังกัดต่อไป ตัวบ่งชี้ที่ 6 การนำผลสัมฤทธิ์มาวิเคราะห์เพื่อปรับปรุงแผน โรงเรียนยึดมั่นในวงจรการพัฒนาคุณภาพ PDCAAS โดยนำรายงานผลสัมฤทธิ์เข้าสู่การพิจารณาของคณะกรรมการร่วมกันวิเคราะห์ปัจจัยแห่งความสำเร็จ และทบทวนจุดที่ควรพัฒนา ซึ่งนำไปสู่การปรับปรุงแผนปฏิบัติการในปีการศึกษาถัดไปให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น อาทิ การคงไว้ซึ่งโครงการขับขี่ปลอดภัยที่ประสบความสำเร็จ และการเพิ่มกิจกรรมที่มุ่งเน้นการดูแลสุขภาพจิตให้มากขึ้น เพื่อตอบสนองต่อข้อมูลความเสี่ยงที่ปรากฏ ตัวบ่งชี้ที่ 7 การประชาสัมพันธ์และเผยแพร่ผลการดำเนินงาน และท้ายที่สุด โรงเรียนได้ดำเนินการเผยแพร่ผลการดำเนินงานสู่สาธารณะอย่างต่อเนื่อง ผ่านช่องทางที่หลากหลาย ทั้งเว็บไซต์ทางการของโรงเรียน เพจ Facebook การประชุมผู้ปกครอง และเอกสารจดหมายข่าว เพื่อสร้างการรับรู้ ความเข้าใจ และความเชื่อมั่นให้แก่ผู้ปกครองและชุมชน อันเป็นการสร้างความร่วมมือในการดูแลนักเรียนอย่างยั่งยืน จากผลการดำเนินงานทั้งหมดนี้ เป็นเครื่องยืนยันถึงความมุ่งมั่นทุ่มเทของโรงเรียนเสอเพอพิทยาคม ในการรังสรรค์ให้สถานศึกษาแห่งนี้ เป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้ที่ปลอดภัย เปี่ยมด้วยความสุข และพร้อมที่จะสร้างสรรค์เยาวชนผู้มีปัญญา ให้เป็นแสงสว่างแก่สังคมสืบไป